พระนิยม
พระสี่
มาแคบออกมา สถานที่อยู่ ก็แคบเข้ามา พระองค์ผู้ตั้งใจปฏิบัติเพื่อเป็นอรรถเป็นธรรมจริงๆก็แคบเข้ามา ผู้ปฏิบัติจริงๆก็แคบเข้ามานั่น ทางที่สามขั้น เห็นเลื่อนเข้ามาถึง เราเอง ที่ภูมิใจของว่าเป็นนักปฏิบัตินี่ เวลาที่เป็น ธรรมจริงๆก็แคบเข้ามา นอกนั้นแต่เป็นเป็นแต่เวลาของกิเลส ตีตลาดแหลกอยู่อยู่ในหัวใจนั้น แผ่กระจายไปทางตาหูจมูกลิ้นกาย กระจายออกไป หาฟืนหาไฟ มาเผาของตลอดเวลา นี่มันน่าทุเรศนะ โอ้ทำพระพุทธเจ้า อะไรจะเลิศเลยไม่มีสิ่งใดที่จะเทียบแล้วนะ เทียบอะไรไม่ได้เหมือนอะไรไม่เหมือน ถ้ามาเหมือนก็เหมือนใจเหมือนธรรมนี่เท่านั้นเนี่ย นอกนั้นไม่มีอะไรเหมือน ถ้าเหมือนก็เหมือนใจ เหมือนธรรมเนี่ย ธรรมเหมือนใจใจเหมือนธรรมธรรมเป็นใจใจเป็นธรรม นี่เท่านั้น ที่ดูที่ว่าสามแดนโลกธาตุนี้อะไรเหมือนฟังนี่ ออกจากนี้ไปแล้วมันคืออะไรนั่น มัน คือโกงกรรมของอนิจจังทุกขังอนัตตาเองจะเป็นโกงกรรมอะไร พวกเราพวกนอนอยู่ในถ้ำเสือ รู้จักเป็นจักตายนี่เป็นกิเลสเอาจริงๆนะ เหยื่อล่ออยู่ปากถ้ำ เกลื่อนไปหมด มันไม่จะให้ไม่ไม่ให้เพลินทำไงมันอยู่ได้ไงมันต้องเพลินเลย มีทั้งเหยื่อล่ออยู่ในนั้น มีทั้งเสียงเพลงของเสือกระหึ่มอยู่ในนั้น ไม่รู้จักเสียงเพลงของเสือ ไม่ใช่ไม่รู้จักเหยื่อล่อ ของกิเลส ที่สำคัญตรงนี้ ไปที่ไหนก็พูดจริงๆแล้วทุกวันนี้มันเป็นน้ำมัน มันไม่ได้ตกเลยแต่งมันเป็นเองเป็นเองแบบธรรมชาติ ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสสัมพันธ์อะไรนี่มันเหมือน อะไรทำทำงานหรือจิตทำงานหรืออะไรพูดไม่ถูกอีกเลย ยังวิ่งรับกันปั๊บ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  ข่าวจะเป็นเรื่องของ ของการทำหน้ากิเลส เรียกว่าทำงานตลอดเวลา เพื่อแก้กิเลสเนี่ย ครับ เรียกนอกจากนั้นไปแล้ว มันก็เรียกไม่ถูก มีสัมผัสสัมพันธ์ตรงไหน มันมีแต่เรื่องอะไรเดียว โอ้ มันทุเรศ พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์ที่จะมาสอนนี่ก็ ไม่ทราบว่านานเท่าไหร่ในสำหรับคนลาคน เรื่องกิเลสตะลุมบอลสัตว์โลกสิ ไม่มี นาทีปีเดือน สถานที่ เอาเลยนี่ มันเลยมันเลย ได้เปรียบมันเลยเปรียบความว่าเปรียบไป กิเลสก็สัตว์โลกว่ากิเลสได้เปรียบ กับสัตว์โลกนี่พูดไม่ถูกแล้วมันเลยอีก ในหัวใจเรานี่วันหนึ่งวันหนึ่ง มันเป็นยังไงทั้งที่เป็นหัวใจผู้ปฏิบัติ ไม่เคยพูดถึงว่าโลกทั่วไปเลย ดูหัวใจเจ้าของ เรื่องเครื่อง เสริมฟืนเสริมไฟ ไม่มีใคร จะมีความรู้สึกสักนิดหนึ่งว่าพอแล้วไม่มี เครื่องเสริมไฟ นี่จะต่างคนต่างดีดต่างดิ้นไม่ว่าสัตว์ว่าบุคคล ดีดดิ้นไม่รู้ว่าดีดว่าดิ้นเพราะเหตุผลของกายอะไรนี่ ทั้งที่มันมีเหตุของมันให้ดีดให้ดิ้น มันไม่สนใจคิดเลย ว่ามันจะไปเห็นว่าพอแล้วได้ไง กับสิ่งที่เป็นฟืนเป็นไฟนะ แล้วไม่รู้ว่าเป็นฟืนเป็นไฟอีกด้วยนี่ นี่อดคิดไม่ได้นะ ทำเลยนะ แต่ว่าตาเหมือนเหมือนกับว่าตานี่มองไปไหน มันไม่เห็นยังไงไม่ใช่คนตาบอด มองไปไหนมันก็เห็นหมด จิตมันเปิดออกตัวดูสินะ เหมือนเราเดินไป ตามทางนี่ คนตาบอดคนตาดีเดินไปด้วยกัน คนตาบอดมันจะไปไหนมันมีแต่หาชนนั้นโดนนี่ ล้มลุกคลุกคลานไปนั่น เพราะมันไม่เห็นในสิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายนั่น นี่คนตาดียังไง โดนไหมล่ะนั่นมันต่างกันอย่างนั้น ระหว่างคนตาดีคนตาบอด คนตาดีมีกี่คน ไปได้อย่างปลอดภัยปลอดภัยคนตาบอดตาบอดมีกี่คนก็ ล้มลุกคลุกคลานเกลื่อนหนวด ก็โดนสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ แต่ตนไม่เห็นเพราะตาบอดนั่น นี่แล้วอันนี้แหละพิจารณาที่เที่ยวที่ สิ่งที่มันโดนเราหัวใจเราอยู่ทุกวันทุกวัน โดยมี ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายไปแล้วก็ไปกองอยู่ในธรรมอารมณ์ เป็นคลังเก็บ กิเลสอารมณ์ทั้งทั้งหลายของกิเลสอีกด้วยเต็มไปแล้วนะ หมอเหมือน กระทะทอดสัตว์นั่นเนี่ย เป็นยังไงไป ทำเลที่ทำงาน อยู่หม้อกระทะมันก็อยู่ในหัวใจมันทอดอยู่ในนั้น นี่คือเอาที่ หมดไปหมดไป ไม่ไม่ว่า ชาวบ้านชาววัดนะ เราพูด ไม่ว่าเขาว่าเรา มันพอๆกันนะ บ้านกับวัดมันก็พอๆกัน บ้านก็ไปแบบหนึ่ง วัดก็ไปแบบหนึ่ง เขาก็ไปแบบหนึ่งเราก็ไปแบบหนึ่ง แต่ไม่ใช่แบบ เดินไปตามทางอะไร แบบเหยียบย่ำทำลายตัวเอง เอามีดฟันตัวเอง ต่างคนต่างฟันฟันตัวเองแล้วก็ฟันคนอื่นนะ ฟันแต่ตัวเองไปยังชั่วฟันแต่คนอื่น ฟันแต่คนอื่น ว่าเขาฟันเขาเจ็บ คนชั่วอีกแล้วนี่มากลับมาฟันเราอีก นี่คำว่าพิษคำว่ามีด ฟันไปตรงไหนมันก็ขาดสะบั้นไปตรงนั้น นี่มันเอาใจเป็นเครื่องมือของมัน นี่มาจากไม่รู้ว่ากี่ว่ากี่วาเนี่ย กองกันอย่างนี้มันเรื่องในราวอะไรไม่ล่ะ ผมมันเคยมาแล้วเรื่องเกี่ยวกับหมู่กับเพื่อน มาอยู่กับพ่อแม่ของอาจารย์มั่นไม่ทราบว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ เพราะเราอยู่กับท่านมาหลายปี ที่มาทราบชัดๆมันอยู่หนองผือที่ เหมือนตลาดพระเนี่ย หลังไหลเข้าหลังไหลออก ไม่ในเรื่องเลยราว เออกังกังโอ้ทุกอย่างรวมทั้งหมด เรา ผู้คอยดูแลเพื่อ ภาระของท่านได้เบาลงให้ไม่ให้ท่านหนักใจกับพวกเราพวกเราที่ไปหาท่าน เราเนี่ยจะตายอ่ะ โอ้ไม่หนักหนักไม่ใช่เล่นๆนะ เราเป็นยังไง เรื่องที่ผ่านมามาจาก พระเณรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับท่านมาเป็นกี่หมื่นล่ะ มันเป็นยังไงมั่ง นี่กี่ กี่หมื่นกี่แสนก็ไม่ทราบมันมากต่อมาก มันก็ไม่ได้เรื่องในราวอะไร ทำมาแล้ว ทำไม่ได้